สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 เดือน 2 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม สินค้าที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นรายละเอียดสินค้าที่ ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในวันจันทร์ครับผมนี่ฮะ ในรอบเสาร์วันจันทร์ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาส มารีวิวรายละเอียดเนื้องานให้ลูกค้าได้ชมกับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียด ก่อนจัดส่ง ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิมารีวิว รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนให้ลูกค้าได้เบิ่งกับผมสำหรับท่านที่ โทรสั่งเข้ามาครับผมบ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ก็บ่ได้เห็นรายละเอียดเนื้องาน ที่ท่านสิได้รับทางค่ายเซียนคลื่นก็มารีวิวรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนให้ได้ชมครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันทีละชิ้นเลยครับผม นี่ก็เป็นคลื่นชนลอมไก่ครับผมนะฮะเป็น คลื่นชนลอมไก่ที่ทางค่ายเซียนคลื่นสิได้จัดส่ง ให้ลูกค้า2ชุดครับผมนี่ฮะลูกค้าที่สั่งเข้ามากะ ชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนได้เลยครับผมนี่ฮะภาพ อยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ฮะเป็นระบบล็อกสาย PE ครับผมห่วงทองเหลือง นี่ครับ นี่ก็เป็นหุ่นย่างนกกวักครับผม มีลูกค้าสั่งชุดดักนกกวักเข้ามา 12 ชุดครับผมสิได้จัดส่งในรอบเสาร์วันจันทร์12 ชุด นี่ฮะ สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามากะเบิ่งรายละเอียด เนื้องานความชัดเจนข้างหน้าเลยครับผมเนี่ยบ่จะเป็นคลื่นผีเสื้อหรือว่าคลื่นลักเดียว ที่ลูกค้าได้สั่งเพิ่มเติมเข้ามากะ รายละเอียดตามภาพเลยครับผมเนี่ย นี่ก็เป็นคลื่นแขวนที่สิจัดส่งใน วันจันทร์ครับผม35 ชุด นี่ครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียดเนื้องานก่อนจัดส่งกับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้มารีวิวรายละเอียด เนื้องานความชัดเจนก่อนจัดส่งครับผม นี่ก็เป็น นี่ครับผมเนื้องานก่อนจัดส่งทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้รีวิวให้ชมกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผมนี่ฮะหลักๆทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็เปิดขายสินค้ากันตามวันที่ครับผมรีวิวให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับสิมี ชุดโปรชุดพิเศษทางค่ายก็รีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผม นี่ครับ นี่ก็ภาพทางหน้าท่านนี้เป็น งานที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในรอบเสาร์วันจันทร์เลยครับผม เนี่ยส่วนงานที่เหลือก็ นี่ครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ สำหรับลูกค้าที่สนใจนี่ฮะ ก็มาชม รายละเอียดเนื้องานใดครับผมเป็นหุ่นยางนกกวักนกอีลุ่ม นี่ฮะสนใจแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าที่เป็นหุ่นยางนกกระปูดหุ่นยางนกเขาพังพร นี่ครับ หรือว่าที่เป็นคืนผีเสื้อคืนลักเดียวก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนาๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ